อันนี้รับรางวัลมามากมายหลายเวทีนะครับ หลายเวทีท่านที่สองครับ คุณเอื้องเดือนนะครับคุณเอื้องเดือนพี่เข่งส่งประกวดนะครับจากหมู่หกครับพี่เข่งนำเสนอครับภูมิใจนำเสนอนะครับ สวยไหมครับสวยไหมสวยไหมสวยเนาะสวยสวยสวยโอเคครับ ท่านที่สามครับท่านที่สาม ท่านที่สามครับอ่าท่านที่สามครับ เชิญครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญครับสวยไหมคนนี้สวยไหม นี่สวยสุดของหมู่หกแล้วสวยสุดแล้วเนาะสวยสุดแล้วเนาะโอเคครับ เสียดายนะถ้าถ้าโสดจะจีบซะหน่อยเหรอเสียดายไม่โสดซะแล้วเนาะ โอเคครับ ท่านที่สี่ครับ แพรปาแม่บุญชื่นส่งประกวดครับเรียนเชิญครับสวยสุดครับสวยในแบบของเธอสวยที่สุดในหมู่หกครับ อันนี้แพรปาแม่บุญชื่นส่งประกวดนะครับ สวยสุดนะครับโอเคครับ คุณดีเนาะคุณดี ครับ ครับผม ท่านที่ห้าครับท่านที่ห้าครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ อันนี้เจ๊บุญเตือนนะครับเจ๊บุญเตือนนะครับเจ๊บุญเตือนของเรานะครับสวยสุดอันนี้โสดนะอันนี้โสดนะครับโสดยืนยันว่าโสดนะครับโสดคนนี้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ท่านต่อไปเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญเรียนเชิญครับ ว้าวน่ารักนะครับน่ารักไหมน่ารักไหมน่ารัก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 คนนี้น่ารักนะครับน่ารัก โอ้ว่ายสวยมีอากาศนะไม่อยากอยากดีเนาะครับผม เชิญเรียนเชิญท่านต่อไปครับเรียนเชิญครับ นี่สวยสุดของหมู่ห้าใช่ไหม นะเจ๊สวยสุดหมู่ห้าแล้วเนาะสวยสุดนะครับโอเคครับโอเคครับ โอเคครับ เชิญครับท่านต่อไปครับ น้องวันเพ็ญครับน้องวันเพ็ญนะน้องวันเพ็ญอันนี้ผู้ใหญ่บุญถึงนะครับมณีส่งเข้าประกวดนะครับ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าส่งเข้าประกวดนะครับ น่ารักเนาะน่ารักน่ารักน่ารัก ท่านต่อไปเชิญครับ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  เชิญครับโอเคครับโอ้แจ๋วเลยครับสวัสดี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 ครับ น่ารักน่ารักน่ารักครับ รองสุดท้ายครับรองสุดท้ายรองสุดท้ายเชิญครับรองสุดท้ายครับเชิญครับเชิญ เชิญครับ นี่แม่สีเรือนของหมู่ห้านะแม่สีเรือนนะครับแม่สีเรือน โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก คนสุดท้ายครับผู้ชายคนเดียวของหมู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิธีกรครับ
ครับ
เอ่อผัวผัวผัวใครมาตามครับ
ครับผมผมก็ยังงงอยู่กันผู้ชายเชิญครับผู้ชายครับเชิญครับดูหุ่นดีต้องถอดเสื้อด้วยว้าวโอ้โห